เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะ ทางช่อง Nokpednam น่ะ สิพาลองเอาหัวปลีน่ะ แช่น้ำมะนาวดูนะ แต่ว่าก่อนเฮาสิได้แช่น้ำบักนาวเนาะ เฮาก็มาเอาหัวปลีลงก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่นะ วิธีที่เฮาจะเอาหัวปลีลงเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ หัวปลีกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะเนาะ เป็นหัวปลีกล้วยชนิดเดียวนะที่กินได้ ถ้าเป็นว่าปลีกล้วยอย่างอื่นๆ ก็กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันสิขมเนาะ ก็มีปลีกล้วยน้ำว้านี่ล่ะที่กินได้นะ เสร็จแล้วน่ะ ใครๆ ก็บอกว่า ถ้าแช่น้ำที่มีรสเปรี้ยวแล้วจะขาว เพิ่นว่านะ ตามที่หลายๆ คนบอกเนาะว่า น้ำที่มีรสเปรี้ยวน่ะ แช่ไปแล้วหัวปลีสิขาว เพิ่นว่านะ อันนี้เฮามาทดลองด้วยตัวเองเลยนะ เราอย่าเพิ่งเชื่อใคร เราทดลองด้วยตัวเองนะ เฮาสิแช่น้ำบักนาวเนาะค่ะเนาะ นี่นะ สำหรับทางช่อง Nokpednam มื้อนี้นะ มาทดลองด้วยตัวเองเลย จะหมู่หรือจะจ่า จะขาวหรือจะดำนะ เฮามาทดลองเลยเนาะ ทดลองแช่หัวปลีในน้ำมะนาวเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเขาเอาแต่น้ำมันก็บ่จักดอก แต่ว่าเฮาน่ะเอาลงทั้งเปลือกทั้งเม็ดเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับน้ำบักนาวของเฮาเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งผลงานกันเนาะว่า จะขาวดังที่หลายๆ คนบอกบ่เนาะค่ะเนาะ แช่หัวปลีในน้ำที่มีรสเปรี้ยว มันสิเฮ็ดให้หัวปลีขาว เพิ่นว่านะ อันนี้เฮามาทดลองเองเลยเนาะ ทดลองแช่ด้วยน้ำมะนาวเนาะ นี่นะ หัวปลีที่เฮาได้มาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาผ่า ผ่า ผ่านี่ล่ะ ผ่าเคิ่งแบบนี้ล่ะ เสร็จแล้วนะ เฮาก็เอาลงแช่เลยเนาะค่ะเนาะ ลงแช่น้ำบักนาวนี่ล่ะ แล้วเฮาก็มาเบิ่งผลกันนะ จะขาวจั๊วะหรือว่าจะดำปี๋ เฮามาทดลองเลยเนาะค่ะเนาะ ทดลองกันเลย นี่นะ เฮาผ่าได้แล้วเฮาก็เอาใส่น้ำเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับหัวปลีนี่ก็เฮ็ดอาหารได้หลายสิ่งหลายอย่างนะ แม่ลูกอ่อนเนาะ ต้องการน้ำนมให้ลูกเนาะ เขาก็แนะนำให้กินหัวปลีนี่ล่ะ จะมีน้ำนมเยอะให้ลูกเนาะ นี่ล่ะ เฮาก็ลองแช่เบิ่งนะ มันสิขาวจั๊วะคือหลายๆ คนว่าบ่นะ เฮาลองแช่เลยเนาะค่ะเนาะ แช่น้ำมะนาวนะ เนี่ย หัวปลีแช่น้ำมะนาวนะ จะหมู่หรือจะจ่ากะสิเห็นผลภายในคลิปนี้ล่ะ บ่ต้องไปรอนานเนาะ เห็นผลภายใน 3 นาทีนี่ล่ะ จะหมู่หรือจะจ่านะ แช่ไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เฮาตัดมาได้ เฮาก็แช่ไปเลยเนาะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลองแช่น้ำมะนาวดูเนาะ ว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรเนาะ นี่นะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ ผ่านไป 1 ชั่วโมงนะจ๊ะ ผ่านไป 1 ชั่วโมง ยังบ่ถึง 1 ชั่วโมงดีจ่อยดอก ประมาณ 40 กว่านาทีเนี่ย มาเบิ่งติล่ะ มันคือเป็นจุดดำๆ จั่งซี้ล่ะ อันนี้เฮาก็บอกบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันอาจจะเป็นที่ว่าเฮาเอาลงทั้งเปลือกบักนาว เอาลงทั้งเม็ด เอาลงทั้งเปลือกหรือเปล่า เฮาก็บ่แน่ใจนะ มันบ่ได้ขาวอย่างที่หลายๆ คนบอกน่ะ มันคือดำนะ หัวปลีเฮามันคือดำนะ บัดที่เฮาทดลองเองมันคือดำนี่นะ สำหรับผลลัพธ์ที่ได้เนาะค่ะเนาะ ในการแช่หัวปลีใส่น้ำบักนาวเนาะ กะสิได้ประมาณนี้เนาะ เห็นเป็นจุดดำๆ นี่ล่ะ ก็บ่ได้ขาวจั๊วะอย่างที่หลายๆ คนคิดไว้เนาะ ขนาดเฮายังคิดไว้ว่ามันสิขาวจั๊วะนะ เอาไปเอามามันก็บ่ได้ขาวจั๊วะขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ มันก็มีจุดดำๆ ให้เห็นอยู่เนาะค่ะ